สวัสดีครับ ผม Zaalim 02นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยว บ้านแฟนครับ อยู่ ต่างจังหวัดครับกำแพงเพชรครับ บรรยากาศดีครับ
จะเอาไปออกคลิปออกวิดีโอ จ้า
บรรยากาศร่มรื่นดีจัง นก
ฮะ
จะให้นกตัวจริง
แต่หนูไม่นก บินแบบกระดาษด้วย แต่มันก็ขาด หลังหน่อย
หนาวนี้
ไอ้ชายอะไรกี่อะไรใจอะ
ร้อนจะตายค่ะดู
ดูสาวไตตำส้มตำดีกว่า
แล้วไข่วาววันนั้นเหรอเฮ็ดว่า พัดลมตัวหนู
ใช้เลขอะไรนะ
ทำแล้วทำไม่ได้
ปลาร้าไปนี่
ปลาร้า
ปลาร้าปลาร้าปลาร้าหม่ำบ่ได้ไปโฆษณา
เราไม่ได้แค่โฆษณานะคะเราก็เลยพูด
ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์
ทำยังก็เลี้ยงแค่อยู่เนี่ย
กินให้หมดเด้อ
ที่วางอยู่เนี่ยเขากินกันอยู่แค่บ่กี่คนด้วย
มันไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ใช่ยังไม่ได้
ตา
ไม่ได้ไปเล่นกัน
ใส่อะไรปลาร้า
ไม่ใช่
มะขาม
มันจะไป
เดี๋ยวก่อนสิ
เลย
ตอนเย็นลูกบอลนะตอนนี้มันร้อน
เบาเบาเค็ม
กินบ่ถึงประสงค์ มันไม่โอเค ก๋วยเตี๋ยวเขายังไม่หมด ช้อนอยู่นี่ไง
เอาพริกอย่างหวาน
ใส่มะนาว ใส่ครบยังเนี่ย
ครบแล้ว
ไปลงให้อายเขา
อ่ะ
น้องคุณไม่ได้ตำกินเลย
จะได้จังเลย
ตำ
จะเอาด้วยไหม
เค็มอ่ะ
เอาอีบอล
มันร้อนค่ะลูกมันร้อนเล่นไม่ได้ตอนนี้
เอาละเอ้ย
โอ้ย
ยาฟาดเปียกมานะ
พูดให้รู้เรื่องที่ลูก
ไปน้ำเข้าไป
ไม่นกไม่มีแรงบินละ
มาชิม
ไอ้มันเหนียว
ชิม
เด็กไม่หวานหวาน
เปรี้ยวไหมเปรี้ยว
เปรี้ยว
อะไรอ่ะผงชูรส
ตา
น้ำตาล
<laughs>
ผงนัวไม่ใส่ค่ะผงนัวเดี๋ยวใส่ไปเลย
ได้ไปเลย มะละกอค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนอย่าเพิ่งใส่
มันก็อร่อย อ่ะหมด
ฮะ โอ้น่าเกลียด กูจะนั่งรอทำไมมันนั่งอิ่มเลยนะ
เออ
นั่งให้น้ำลายไหล เป็นลมไปแล้วมั่งคนทอดปลาเกลือ ไม่หาทั่วมากินดีกว่า กินไม่ลงนะจะกินอะไรไปเรื่อย
เป๊ปซี่มาให้น้านะเป๊ปซี่มา
เสร็จแล้วค่ะ
แรกด้วย
ชิมดิชิมดิ
เฮ้ยอย่าเอาตาแมนยูไปให้เขาเห็นนะ
เอาแบบชิมแบบเซ็กซี่ไหม
เออ
เซ็กซี่มากเลย
มุกไปตากแดด
ตีนกาเต็มหน้า
นี่ส้มตำไอ้ตาย สูตรกำแพงนะ <laughs> ร้อนมุก
อาชาไปเล่นบอลกับหนูหน่อย
แล้วพอแล้ว
ก็ชอย
พอแล้ว
ยังไง
ถ่ายสิ
ตาชาย
เสร็จแล้ว โอ้ยอะไรลงไปอ่ะ
ไหน
อะไรล่วงไปเมื่อกี้
อะไรลูก
อาชาไปเล่นบอลกับหนูหน่อย
เห็นกล้องสวยไหม
มันยังเล่นไม่ได้ลูก
อุ้ยลูกมันร้อนอยู่
ตากินก่อน
อยากเล่นบอล
ปิด
มันทั้งร้อนทั้ง
คุยไม่รู้ ป่าว่า
คุย
เนาะ
แล้วเอาคัดเบ็ดไปได้เข้ามา
เนาะ
เอาชิมดิ คุณนายชิมหน่อย
เอาหนูลูกเทน้ำพี่อย่าง
คุณนายชิมหน่อย
โอ้ยเผ็ดวะติ อืมอร่อย
น่าอร่อย
อร่อย
อร่อย
นั่นเนี่ยยกกระบังน้ำตรงซ้อยหน่อย
ชิมบ้างดิชิมบ้างได้ไหม
ยกมาเออน้ำละ มีน้ำนะ
กินปะ พอปะ
จับ
น้ำปลาร้าเหม็น
แซ่บแซ่บ
จะโตร้อนเราเก็บนะนะ ไม่เกินมนุษย์มนามุก
อะไร
เชื่อ
เกิดใคร
เครื่องตามันมั้ง
ไม่เล่นด้วยแล้วหนูกระดูกไปให้เล่นนะ
เดี๋ยวมันจะโดนไม้นู่นนะคอยดูนะ
อืม เป็นเหือ บอกว่าไปถ่ายรูปตอนนี้จะไปอารมณ์ที่อายเขาหน้าตาแต่ละคน
หนูมาหาแม่แล้ว
เอาคุณนายซัดแล้ว
เจ้าคุกข้าวสารข้างทางนี่มันนิ่มบ่
บอก
ใช่ปะ พระกยานนะถึงไปแยกซื้อกิน
ก็เพิ่มทุเรียนแน่
อะไรนะ
ข้าวสารข้างทางอ่ะมันบอกมะลิมะลิแต่ซื้อไปก็ไม่ใช่มะลิจากไหน มีถ่ายรูปไว้เวลานี้
ได้มาจากห้องป้าก็จะซื้อไปข้าวแล้วก็แข่ง
นั่นแหละยานมันล้อเขาอ่ะเพราะมันที่ทำเดินทางมันไม่คิดว่าเอ้ย
ปกติข้าวหอมมะลิมันต้องมีกลิ่นแบบมะลิเลยนะ
ไม่มีแล้วสมัยนี้
ทำไมตอนเด็กเราเคยกินมันหอมเหมือนดอกมะลิเลย
ก็บอกแม่ แม่มันมีขวด พี่ไปซื้อเสาร์อาทิตย์หน้านะ
อืม
เพราะว่าเลยนะ
ก็เห็นประกบว่าไปจังหวัดเลยนะ
เนี่ยมันขาด
ฝนตกที่ไหนเมื่อวานตรงอีเห็นพี่สุว่าเมื่อไหร่นะพายุไปเข้าทางอีสานนะ
E20 ก็
รถคันนี้ย้อนมาทำไมเนี่ย
ไหนว่า E20 เลย
นั่นแหละแถวนี้เนี่ยที่เขียวใช่ไหม
เออ
ไม่มี
นั่นแหละมี
อันนี้มีแก๊ส 9195แก๊สเบนซินดีเซลนู่น E20 ยายกันเคี่ยวไว้ก่อน
เออไม่มี อืม เอา เห็นเขียวบ่ได้เบิก
ไม่ทำสีอื่นวะ
เออก็มันเห็นสีอะ
สี่เคี่ยวหรอกกระดูกปลาไอกิน E20 เลย
E20
หน้าไปหมดแล้วเข้าฟังนู้นไม่ได้
ฝั่ง อยู่ฝั่งนู้นนะ
ก็ใช่ไงเราก็ไปเอาวงนู้นแล้วก็เอาทางแคบมาฝั่งนี้ไง ได้ไหม
เออวนดิวนแล้วก็อ้อมเออเอาหัวกลับหัวมา
วนแล้วก็เอามากลับหัวมาทาง
อ้อมไปทางนู้นนะไปนู้นแล้วก็วนกลับมานี่ ไม่ถึงหรอก
ใช่ไหม
500
อันนี้อันนี้ใจ
ไม่กิน ไม่กันกินกาแฟไหม
ไม่ใส่เอาละ
ไม่กินมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเบอร์ดี้สีแดงๆก็ได้
ที่ไหน
เซเว่น
นี่ไอเมซอนนะ
อ่ะ
อเมซอนอยู่ไหน
อเมซอนก็ธรรมดาเท่าไหร่
บ่มีวะตรงนี้ กินแล้วบ่แม่นเตะตันได้ค่ะ
เซเว่นนี่ออคาเฟ่ไหม
500นะ
ที่ไหน
ที่เซเว่นนี้มีออคาเฟ่ไหม
บ่รู้ ผมว่ามากเลย
เอานี่อันนี้ใจอันนี้ใจค่าน้ำมันไม่เอา
เท่าไหร่ใต้ นี่อันนี้
อันนี้ใจ
ไม่ต้องหรอกเอานี้แหละ
อันนี้ใจค่าน้ำมันเอาไป
อันนั้นไปซื้อกาแฟไป
โอ้ยกาแฟแกไม่กี่บาทเอง หมาไปให้ใจค่าน้ำมันมา เดี๋ยวมันก็ต้องกินกัน
ไม่ต้องเราตาย
เอามาเข้าบัญชีตรงนี้
มึงอะไรมันตายนะต้องคืนให้ได้ตาย1,000ด้วยเนี่ย
อีก
เอาเมื่อเช้า500ราคาป่าอีก500มันบอกป่า2 โล5 2 โล 500ป่ะ
พอแล้วซื้อบ้านอยู่ที่ยาได้ปะ
เออ เอาเอ๊ะเขาได้20 บาท
มันค่ายโล240
เอามาถึง250เด้อ
แต่มันบ่แห้ง
อ๋อ
ก็ใช่เขาจะกินกาแฟเซเว่นนึงจะกินแบบไม่ใช่
ก็มีอเมซอนอยู่ตรงไหนนี้
ปั๊ม อันนี้ไม่ใช่ปั๊มใหญ่หรอ
ก็ปั๊มใหญ่ที่มาซื้อ KFC กันเมื่อวานเนี่ย
KFC จะกิน
ว่า
ใช่
ป่าบ่แห้งดีมืออื่นเขาก็เอาออกตั้งแดดได้บ่
ถ้าแดดแห้ง ชั่วโมงเดียวก็พอ
เนาะ
พอน้ำก็ชอบแห้ง
เออ ได้เดี๋ยวจะสดไป ไปตั้งทางได้แมวไล่โต
โอ้ เป้ามันจะหมเป้าไว้ เป้าแล้วตาย
ตายหมดเลย
กลับมาเชื่อแล้วแก่
ความระเด็นละนาดเลย
ไปอีก แนวไม่ได้วันนี้เดียวนะ
มันเลยมันเข้าเหรอ
ดอกไม่แน่น ไป มันจับความเร็ว
ดูนะ
ครับเวลายิง โอ้ยเหนียวไหม
แต่เขตนู้นนะมีไอ้ไทยนาทไทยก็
ทีนี้ก็เลยเรียกตรงนี้ตาย ก็ติ่ง
โอ้ยเอาแต่เกะกะมันยังดีกว่านี้เออออกรุ่นนะ